หนึ่งปีผ่านมาเนี่ย อุดมการณ์เรามีแล้วก็สิ่งที่ผมคิดสามอย่างหลังจากนี้ไปนะครับก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะมีพรุ่งนี้ได้กี่วันไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมครับ
แต่พรุ่งนี้มันมีวันเดียวตลอด
<laughs>
มันคนละแบบกับที่เราอ่าน มันมีทั้งเหตุและผล แต่ก่อนตอนก่อนที่จะมาเจอทีมอาจารย์เปียกอาจารย์ดรเกิกเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันต้องสองคูณสี่ สองคูณสองแต่นี่เราเราเข้าใจ logic behind the the story แล้วว่า มันทำไมมันถึงต้องเป็นสองคูณสี่และทำไมมันถึงจะต้องเป็นอย่างงู้นและเป็นอย่างนี้ คือแนะนำจริงๆว่าให้มาปลูกป่าเป็นเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วเข้าใจว่าเอ้เราก็เอ๊ะทำไมเอาตุ่มดินเราก็ว่าทำไมบางบางต้นที่ปลูกสมัยก่อนเนี่ยมันปลูกแล้วมันตาย พอเราเข้าใจวันนี้อาจารย์เปียกบอกว่าปลูกเนี่ยต้องค่อยๆแกะเขาอย่าให้มันแตกแตกแล้วตายทันทีเราก็มาอ๋อที่เราเคาะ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 เรานึกว่าเราควรจะเอาเขาออกจากแล้วเราก็เคาะใหญ่เลยเนี่ยมัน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 ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะไม่งั้นรากเขาจะตาย
ได้มาปลูกป่าเป็นครั้งแรกเลยกับรุ่น สามสิบสอง นะคะ ก็คือตัวเองเนี่ยตั้งใจจะปลูกป่าแล้วก็ดูวิดีโอมาเยอะแหละ แต่ว่าไม่เคยไปปลูกจริงๆ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกมาปลูกในที่พี่นะ รู้สึกดีมาก รู้สึกว่าเออสิ่งที่อาจารย์สอน วันนี้เราก็ได้ลองนำมาใช้ ลองขุดหลุมไม่ต้องลึกมาก ฝังลงไปครึ่งนึง กดดินให้แน่น แล้วก็ถมดินลงไปอย่างเงี้ย คือด้วยความที่ต้นไม้เราก็เข้าใจว่ามันต้องลงลึกเนาะ มันถึงจะรอด แต่ว่าวันเนี้ยเราได้มาลองทำจริงๆ เราได้รู้ว่าคือไม้เนี่ยมันรากไม้มันหากินกับผิวดิน ซึ่งเรารู้สึกว่าเออมันง่ายจัง ทำไมเราถึงมองข้ามอะไรที่ง่ายๆไปสำหรับ การปลูกต้นไม้นะคะ
หนึ่งปีที่อบรมเสร็จนะครับมีความรู้เท่ากับท่านมาเริ่มทำเกษตรนะครับก็หนึ่งปีปีที่แล้วผมปลูกป่าที่นี่อาจารย์มาช่วยปลูกแปลงนี้ครับสิบไร่ แปลงที่เราไปปลูกเมื่อสักครู่นะครับยี่สิบไร่ปลูกไม้หลักประมาณสิบกว่าชนิดนะครับ สาเหตุที่อยากกลับมาทำเกษตรก็คืออยากกลับบ้านนะครับในพื้นที่สิบกว่าไร่เนี่ยครับ ภายในอีกประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยฮะก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์แล้วก็จะเป็นป่า มาดูต้นไม้ที่ปลูกไปนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยต้นพยุง โต นะครับ ต้นใหญ่นะครับปล่อยมันก่อนเดี๋ยวค่อยแต่ง อายุสิบสองได้เข้าเมืองไปขุดทอง นะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็มาขุดทองที่เมืองเหมือนกันนะครับไปขุดต้องสามสิบปีนะฮะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับพอเราอายุมากขึ้นเราก็อยากกลับบ้าน นะครับโชคดีที่ขี่รถผ่าน เขาฉกรรจ์ แล้วได้เจอป้าย ท่านด็อกเตอร์นะครับจริงๆก็ไม่รู้หรอกว่า อาจารย์เปียกกับท่านด็อกเตอร์อยู่ที่นี่ ได้ได้ดูแค่สื่อครับสื่อที่บอกเอ่อได้ผมดูสื่ออันเดียวของอาจารย์ดรเกิดก็คือ ปลูกต้นไม้ได้แล้วแล้วได้สองร้อยล้านนะครับได้ดูไหมฮะ นะดูคลิปนั้นเลยครับดูคลิปเดียวเลยแล้วผมก็คิดอยู่ว่า ผมก็อยากปลูกต้นไม้นะเห็นป้ายแล้วก็ยูเทิร์นกลับครับ เข้าไปเขาบอกว่าจะมีอบรมนะอีกห้าวัน โอเคมีอบรมก็สมัครเลยครับ รู้เลยว่านี่แหละคือหนทางที่เราจะได้กลับบ้านแน่นอนนะครับ ขณะที่ อบรมอยู่นะครับผมก็โทรศัพท์เลยครับสั่งที่นี่บอกว่าช่วยตัดต้นลำไยหน่อยตรงนี้ผมปลูกลำไยไว้ประมาณ ห้าหก ปีนะครับ มีผลผลิตแล้วปีที่ที่ผ่านมามัน มันไม่พอค่าค่าเก็บนะครับไม่พอค่าปุ๋ย สิบไร่ตรงนี้ตัดหมดเลยทุกวันนี้ยังเสียดายครับไม่ใช่เสียดายว่าตัดมันนะครับเสียดายว่าที่ให้เขาไปฟรีๆ ที่จริงเอาไปเผาถ่านมหาศาลเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เริ่มต้นปลูกป่าหนึ่งปีผ่านมาเนี่ย อุดมการณ์เรามีแล้วก็สิ่งที่ผมคิดสามอย่างหลังจากนี้ไปนะครับก็คือ เราไม่รู้ว่าเราจะมี พรุ่งนี้ได้กี่วันไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมครับ
แต่พรุ่งนี้มันมีวันเดียวตลอด
<laughs>
เอ้า เอ้า
คือคนเราเนี่ย จะมีสิบปีสักกี่ครั้ง แต่ที่เราคิดแบบนี้ได้เพราะว่า วันหนึ่งเราได้ไปงานฌาปนกิจ เพื่อนๆหรือคนที่เรารู้จักญาติผู้ใหญ่เราเราจะเราจะปลงได้ทันทีเลยเพราะชีวิตมันไม่แน่นอนเลยเราหาเงินแทบตายเลยบางทีไม่ได้ใช้เราขายเวลาไปเต็มเวลาเจ็ดวันบางทีได้หยุดแค่วันเดียว เฮ้ยเราทำเพื่ออะไร นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาคิดต่อว่า เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ได้อีกเมื่อไหร่ เราไม่คิดประมาทนะครับ ทีนี้ผมคิดอยู่สามอย่างคือหนึ่งในฐานะที่เป็นนักธุรกิจ ก็ต้องทำให้มันเป็นให้มันมีรายได้ก็ต้องสร้างรายได้ แน่นอนครับเราต้องกินนะครับเรามีทีมงานเรามีครอบครัวอยู่เราก็ต้องสร้างรายได้แต่รายได้ของเรามันจะต้องมาจากสัมมาชีพเหมือนอาจารย์สอนนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพหมายความว่าเราทำของดีขาย เขาได้ของดีเขาจ่ายตังค์เรา แต่เป้าหมายเราอาจจะใหญ่แต่ก็แล้วแต่ความคิดของใครของมัน หนึ่งนะครับสอง ทำเพื่อความสุขครับ สิ่งไหนที่เรามีความสุขเราทำครับ ก็ผมมีความสุขตื่นเช้ามาผมก็ลุยเต็มที่ทำลุยข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลยครับวันนี้ ก็ลุยเต็มที่ นะครับ สาม ทำเพื่อสังคม ทำเพื่อสังคมบ้างไม่ใช่ทำแต่เห็นแก่ตัวเองเห็นแต่ครอบครัวนะครับทำเพื่อสังคมบ้างทุกวันนี้ก็ ที่เราทำได้ก็คือ
ไปวัด ทุกวันนี้ก็ไปวัด
ไปวัดครับ
กินข้าววัดด้วย อ่า
ครับก็ทำใคร เราก็อยาก จะปลูกต้นไม้นะครับว่าเยอะๆเราไม่ได้เก่งเหมือนสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้เก่งเหมือนกับผู้นำที่เก่งๆในโลกนี้นะครับเราจากไปแล้วต้นไม้เรายังอยู่ ผมคิดประมาณนี้ครับเราจากไปแล้วเฮ้ยต้นไม้เรายังอยู่ผมตั้งใจจะปลูกต้นไม้ของตัวเองสักร้อยไร่ แต่ตอนนี้มีปลูกไปแล้วสิบไร่ กำลังจะปลูกยี่สิบไร่ ขาดอยู่เจ็ดสิบไร่นี่คือโจทย์ นี่คือเป้าหมายนะไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับวันหนึ่งแล้วเราก็อยากจะปลูกเป็นหมื่นๆไร่แสนๆไร่ไม่จำเป็นต้องเป็นที่พื้นที่ตัวเองเราอยากจะมีต้นไม้เยอะๆนะครับเพราะว่า ผมค้น ผมตอบตัวเองได้แล้วว่าปลูกต้นไม้แล้วจะขายใครปลูกต้นไม้แล้วได้อะไร
ปลูกต้นไม้แล้วจะกินอะไรวันนี้ก็เห็นอยู่แล้วปลูกต้นไม้เยอะๆต่อไปราคามันก็ถูกดิมันก็ตกตามแล้ววันเนี้ยมึงสร้างบ้านปูนกันปูนมันลงไหมล่ะ
อ่า หรือเปล่า อ่า จริงไหม อืม
มึงสร้างเหล็กเหล็กมันลงไหม
อืม
ใช่ไหมครับ ไม่เคยลงมีแต่ราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีลงหรอกครับ
ครับ
ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันไม้เมื่อก่อนผมอยู่ซื้อมายกละ สองพัน พันแปด เป็น สามพัน เป็น สี่พัน เป็นจะเป็นหมื่นทุกวันยังไม่เคยลงเลย
อันนี้สองยก
นะครับ
ไม้มะค่า สมัยก่อนยกเท่าไหร่ครับอาจารย์
เมื่อก่อนก็เต็มที่ก็ สามพัน สี่พัน
สามพันปัจจุบันสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
สามหมื่นสี่หมื่นทุกวันนี้มันก็ไม่มีด้วย
ซื้อไม่ได้ ไม่มีขายครับ
เอาจะสร้างบ้านปูนหลังหนึ่งเนี่ยไปร้านขาย ไอ้วัสดุก่อสร้าง
ครับ
จบเลยทุกเรื่องราวมีหมด
มีหมด
แต่จะสร้างบ้านไม้สักหลังหนึ่งเสาแม่งอยู่ไหนวะ
อือฮึ
ลอดตรงคานอยู่ไหนวะฝาอยู่ไหนกว่าจะได้บ้านไม้แต่ละหลังมันไม่มี
ครับ
ร้าน ขายไม้สำเร็จรูปพร้อมสร้างบ้านสักที่เลยในประเทศไทย กูต้องไปซื้อเสาที่นู่นเว้ยเฮ้ย ไปเอากระดานที่นี่ ไปเอาฝาที่นู่นไปเอาไม้คือไม้แปรที่นี่แต่ถ้าเรามีไม้กูพร้อมหมดเลยสร้างบ้านได้เลย นะครับตรงนี้ มีเงินก็ใช่ว่ามันจะสร้างได้บ้านไม้ นะครับกว่าจะได้ แต่บ้านปูนไปสั่งตุ๊บจบในรายการเดียวเลยร้านนี้เนรมิตนะครับแต่ก็ไม่เคยที่จะถูกลงปูนนะครับเพราะฉะนั้นสร้างเถอะไม้มันไม่ถูกลงหรอกนะครับยังไงก็ไม่ถูกลงความต้องการยังสูงอยู่
ไม้ทุก ไม้ทุกต้นมีค่าหมด
ใช่
มีจุดเด่นของเขาหมดเลยนะครับไม้แต่ละต้น
เราก็ดูดิว่าเห็นไหมพลึกต้นเดียวถึงเวลาใช้งานมันสี่สิบปีมันสร้างอะไรได้บ้างเคาน์เตอร์ลอกไปหมดเลย นี่อีกเก้าอี้ที่นั่งอีกเศษเล็กเศษน้อยนั่นคือไม้แค่ต้นเดียวสร้างมันได้ตัดมาแต่เราเอาเม็ดมันไปปลูกอีกไม่รู้กี่พันต้นกระจายไป นี่เราอนุรักษ์ไหมนี่เราอนุรักษ์นะเพื่อให้มันคงอยู่ อนุรักษ์ถึงเวลาก็ต้องมาใช้ไม่ได้ผุพังและสูญสลายสาบสูญไปอนุรักษ์คือให้มีคงอยู่ถึงเวลาก็เอามาใช้ แล้วก็ให้มีคงอยู่ไปเรื่อยๆนี่คือการอนุรักษ์นะครับ
ฉันกลับมาแล้ว กลับบ้านของฉัน และจะสร้างมัน ให้เป็นดังฝันที่เคยวาดไว้
ตรงนี้เป็นผมเอาไว้ ต้อนรับแฟนคลับ แฟนเพจ ที่มาเรียนรู้ครับ ข้างในก็เป็นแอร์จริงนะครับไม่ใช่พัดลมเป็นแอร์
อ๋อเป็นแอร์อ๋ออ๋อเป็นแอร์แบบ
หกพัน บี ที ยู ครับ
เจ็ดพัน
พี่ณเลี้ยงโกโก้ด้วยนะคะ จากฟาร์มโกโก้คาเฟ่นะคะ อร่อยมากเข้มข้นมากเลยชอบมากค่ะ
อร่อยมากให้มาลอง เดี๋ยวจะต้องกลับมาอีกค่ะ แล้วก็อยากจะมานอนลองเต็นท์เพราะว่าตอนแรกว่าว่าว่าจะซื้อไปลองไปไปที่ที่ไร่ของตัวเองแล้วเหมือนกัน อันเนี้ยอยากลองมากเลย เดี๋ยวว่าจะพาน้องหมามาด้วย เมื่อกี้เห็นเห็นพี่ณรงค์บอกว่าพาน้องหมามาได้ด้วย
ในความคิดของความฝันของเรา เราก็คิดว่าเราอยากทำร้านกาแฟอยู่แล้วด้วย เราอยากทำเป็นป่า แล้วก็มีร้านกาแฟ แล้วแล้วทีนี้เราก็ได้มาเห็นไอ้ตรงที่เขาทำเป็นแบบกระโจม แล้วก็เหมือนเป็นพื้นที่เหมือนจัดแรงจัดเลี้ยง ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่คือแบบ เหมือนเอ้ยเราคิดไว้แบบนี้ แล้วมันเป็นภาพที่เราคิดไว้เลยอะอาจจะต่างกันนิดหน่อย แต่ว่ามันมันเหมือนมันเป็นอะไรในอุดมคติที่เราได้มาเห็นรูปแบบก่อน แล้วเราอยากจะกลับไปทำนะคะ
จริงๆเราก็ทำงานประจำอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ย ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ เกษตรเราจะเราจะทำยังไงกันดีนะคะพอได้มาอบรมแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ มันทำอะไรได้หลายอย่างมาก ก็ วันนี้ที่ได้หลักๆเลยที่ได้มาอบรมนะคะ น่าจะเป็นแนวคิด คิดว่า แค่การดู YouTube คงไม่พอนะคะ ก็คงน่าจะต้องมาเรียนรู้ดูของจริงได้ลองทำจริง ถึงจะได้เข้าใจแล้วก็คิดว่าอะไรที่จะเหมาะสมกับเรา แล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อได้ รวมถึงทั้งที่ได้มาโกโก้ฟาร์มเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ว่าแล้วทำการเกษตรเราจะเอาไปทำอะไรได้อีก มันไม่ใช่แค่เกษตรที่ทุกคนคิดนะคะ ว่าจะเป็นแค่เกษตรแค่ปลูกต้นไม้ปลูก อ่าปลูกข้าวปลูกอะไรแบบนี้ มันก็จะมีหลากหลายที่ทำไปได้ด้วยกันได้นะคะ ก็ ถือว่าเป็นแนวทางค่ะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะไปใช้กับ ที่ที่ที่เราคิดว่า จะไปลงไปลงทุนอะไรได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ การดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะทั้งอาจารย์ทั้งรุ่นพี่ที่ เอาความรู้อะค่ะแล้วก็ได้ปฏิบัติจริงมาให้เห็นตัวอย่างจริงๆเลยว่า หลังจากที่ได้ไปอบรมมาแล้ว เอามาทำอะไรได้นะคะ อย่างที่มาที่โกโก้ฟาร์มเนี่ยนะคะ ทางรุ่นพี่คุณน้านะคะ ที่เป็นเจ้าของเพจนะคะเขาก็ทำแค่หนึ่งปีเอง แต่มันก็ทำให้ได้เห็นผล นะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราได้ลงมือทำมันหรือเปล่า นะคะ แล้วผลมันได้ยังไง อันนี้นะคะ ซึ่งมันน่าจะติดตาม แล้วก็คิดว่าทุกๆคนน่าก็จะมีไอเดีย แล้วก็ คงต้องต้องติดตามผลกับทางเพื่อนๆ แล้วก็ตัวของเราเองกันต่อไปนะคะ
ส่วนของผมก็คือโกโก้อร่อยครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้ววันนี้ได้มาฟาร์มโกโก้เนี่ยถือว่าโชคดีนะ เพราะว่ามันได้เห็น layout ได้เห็นเขาเรียกว่าไอเดียในการทำ business อะไร หลาย ๆ อย่าง มันเหมือนกับว่ามันเป็นการกระตุ้น แรงบันดาลใจว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วจริงๆแล้วขนาดที่ที่เรามีอยู่ แล้วก็เรื่องของ layout ที่เรามาเห็นเนี่ยบางทีมันก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็วันนี้ดีใจมาก ๆ ที่มีโอกาสได้มาที่ฟาร์มโกโก้ เพราะว่า มัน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 มีทั้งมีทั้งเขาเขาเรียกว่า layout ในการพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ business ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ
การปลูกป่าเนี่ยจริงๆประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่า มีการ ทำลายป่าเนี่ยมานานแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีกฎหมายที่ออกมาให้พื้นที่ต่างๆเนี่ย ต้องมีการปลูกพืชปลูกป่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราปลูกป่ากันช่วยกันปลูกป่าเนี่ยมันก็จะทำให้ สิ่งต่างๆเนี่ย ดีขึ้นนะครับดีขึ้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับอาจารย์ก็มีการถ่ายทอด นะครับใน เรื่องต่างๆเนี่ยโดยละเอียดซึ่งบางทีเราไปดูจากที่อื่นมาเราก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับดูไปแล้วก็ไปคิดเอาเองถ้ามาสัมผัสเองทำเองได้ทำเองนะครับได้เห็นเองเนี่ย มันก็จะเกิดความถ่องแท้ในการที่จะไปดำเนินการซึ่งถ้าเราได้ความรู้จากตรงนี้เราก็สามารถนำไปพัฒนาในพื้นที่ที่เราว่างเปล่าในสิ่งต่างๆแล้วก็ไปขยายแนวความคิดให้กับ ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกับเราหรือที่รู้จักกับเราเนี่ย ได้ขยายออกไปนะครับ เมื่อทุกคนช่วยกันขยายไปเชื่อว่าประเทศเราเนี่ยมันก็จะมีป่าที่สมบูรณ์มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะครับหรือเท่าเท่าที่ผ่านมาครับ ผมผมก็คิดว่าตรงนี้ดีครับแล้วก็ ลูกศิษย์อาจารย์ต่างๆเนี่ยขณะนี้ก็แตกตัวออกไปแล้วก็ได้ขยาย การถ่ายทอดออกไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรทำเราต้องช่วยกันครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วก็อีกหน่อยป่าก็คงจะหมดไปครับ
คนรักป่า คนรักป่า